สวัสดีครับผม ผมคุณครูณัฐวุฒิศรีกัญญาในนามวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับผมที่ผมจะได้มานำเสนอในเรื่องของการศึกษาต่อนะครับผมซึ่งการศึกษาต่อนี้นะครับผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของการศึกษาที่เป็นนายทหารประจำการนะครับผมซึ่งเป็นโอกาสอันดีครับผมคือบุคคลทั่วไปจะเข้าใจว่าการศึกษานั้นจะเข้าไปศึกษาเฉพาะในสถานศึกษาอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมแต่นะครับวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานีนั้นได้เปิดโอกาสให้กับนายทหารที่ประสงค์ที่จะเรียนหรือศึกษาต่อในสายอาชีพไม่ว่าจะเป็นระดับปวชหรือปวส ครับสำหรับวิธีการศึกษานั้นในระหว่างที่เขาประจำการอยู่ที่ในค่ายทหารนะครับผมเขาสามารถที่จะศึกษาต่อในสาขาที่เขาสนใจในระดับปวชและปวสนะครับในส่วนของการฝึกนั้นนะครับผมเขาก็สามารถที่จะฝึกได้ปกติและก็สามารถที่จะเรียนได้ปกติเพราะการเรียนการสอนของเรียนการอาชีพเราทีนี้นั้นจะจัดเป็นวิธีการแบบบล็อกคอร์สนะครับผมก็คือสามารถเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ได้ในระหว่างที่ฝึกเขาสามารถที่เรียนต่อไปได้นะครับซึ่งหลักสูตรปวชนั้นนะครับใช้ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือชั้นปีที่หนึ่งและปีที่สองซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาประจำการอยู่แล้วนะครับส่วนในชั้นปีที่สามนะครับเขาก็จะออกฝึกงานและก็จะเป็นตรงช่วงที่เขาออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพพอดีครับนั่นคือโอกาสที่นายทหารสามารถที่จะเข้าเรียนได้นอกจากที่จะ ฝึกระเบียบวินัยตัวเองแล้วยังได้รับความรู้นะครับในส่วนของการฝึกและก็การศึกษาต่อจบไปได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพและวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสามารถไปสมัครงานและสามารถที่จะไปต่อยอดในการศึกษาและการทำงานต่อได้อีกครับผม
ค่ะสำหรับวิทยาลัยของเรานะคะเปิดรับสมัครพลทหารนะคะที่มาสมัครเรียนในระดับปวชกับเราสามสาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกคือสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาที่สองสาขาช่างยนต์และสาขาที่สามสาขาไฟฟ้ากำลังค่ะระดับปวสก็เหมือนกันค่ะมีช่างยนต์ไฟฟ้าและก็เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ สามสาขานี้นะคะพลทหารของเรานะคะสามารถสมัครเรียนได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปเลยค่ะถ้า ในระดับปวสนะคะก็จะเรียนกับเราแค่หนึ่งปีค่ะส่วนปีที่สองปลดประจำการแล้วก็ไปฝึกงานได้เหมือนกันกับเด็กปกติเลยค่ะเพราะเราไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะคะเรียนปกติเหมือนกันหลักสูตรเท่ากันและที่สำคัญหน่วยกิตเท่ากันค่ะส่วนในระดับปวชก็จะเรียนกับเราสองปีนะคะปีที่สามก็จะออกไปฝึกงานเหมือนกันค่ะพอฝึกงานเสร็จปุ๊บจบปั๊บก็ไปรับ ใบประกาศที่วิทยาลัยของเราได้เช่นกันค่ะ แล้วถ้าจบปวสแล้วนะคะ อยากไปต่างประเทศ วิทยาลัยของเรา เอ็ม โอ ยู กับสถาบัน เอ ไอ ยู ที่ส่งออกนักเรียนนักศึกษาไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ ก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ ว่าเรียนจบปุ๊บอยากไปทำงานต่อที่ต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ สัญญาแรก สาม ปี สัญญาที่สอง สองปีค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆของพลทหาร เรามีมาให้แล้วนะคะวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบสมัครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกับผมพลทหารกฤษดาสาทองขาวได้สมัครทหารแบบออนไลน์เข้ามา กับผมรู้สึกดีใจที่ทางค่ายรอสิบสามพันหนึ่งมอบโอกาสดีๆให้เช่นการสอบนักเรียนนายสิบการเรียนต่อในระดับปวช ปวส ที่ทางค่ายได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานีกับผมได้สมัครเข้าเรียนในระดับชั้นปวช ในสาขาช่างยนต์เป็นสาขาที่ผมอยากเรียนและกับผมได้รับโอกาสนี้ผมรู้สึกดีใจมากผมขอขอบคุณทางค่ายรอสิบสามพันหนึ่งและกองทัพบกที่มอบโอกาสดีๆให้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพลทหารสุรแสงแก้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องใครที่เสียโอกาสเรียนอยู่ข้างนอกนะครับใครที่สมัครทหารมาทางกองทัพเขามีสวัสดิการสมัครให้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเข้ากองทัพแล้วก็ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมครับผมเสียดายครับตอนที่อยู่ข้างนอกว่าทำไมตัวเองถึงไม่เรียนครับอยากกลับไปแก้ไขครับแต่ว่าอยู่ข้างนอกเวลาไม่มีครับเวลาหมดแล้วแต่ว่าถ้าเราเข้ามาในกองทัพเนี่ยเราสามารถสมัครเรียนต่อได้ครับ น้องๆคนไหนที่ลังเลมาสมัครทหารได้ครับเพราะว่าข้างในเขามีโอกาสให้เราเกือบทุกอย่างครับโอกาสเรียนโอกาสทำงานครับ